ครับและในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรองประจักษ์เลขตะละโก รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ อบรมจริยธรรมนำชีวิต ประจำปีการศึกษา 2558 ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระคุณอุดมวรานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ เรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเลย ท่านผู้อำนวยการทรงเดชล่าพันธ์ ประธานในพิธีที่เคารพ ผมนายประจักษ์เลขตะละโก รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ในนามคณะกรรมการดำเนินงานและ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2ที่เข้ารับการอบรมทุกคน ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเลย ท่านผู้อำนวยการทรงเดชล่าพันธ์ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมพัฒนาจิต ตามโครงการอบรมจริยธรรมนำชีวิต ประจำปีการศึกษา 2558 ภายใต้โครงการ 3D ในวันนี้ ด้วยนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนดว่าการศึกษามีความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาจึงมีส่วนในการจัดการเรียนการสอน และกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทักษะและประสบการณ์ ในการดำรงชีวิต สามารถใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อพัฒนาตนเองและประกอบอาชีพ รวมทั้งเป็นการบ่มเพาะกล่อมเกลาปลูกฝังและปลูกจิตสำนึกให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเข้าใจในระบบประชาธิปไตย และห่างไกลยาเสพติด กระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดให้ นักเรียนนักศึกษายึดมั่นในประชาธิปไตย มีคุณธรรมในความเป็นไทย และก็ห่างไกลยาเสพติด วิทยาลัยเทคนิคเลย โดยงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ร่วมกับแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ได้จัดให้มีการอบรมพัฒนาจิต ตามโครงการอบรมจริยธรรมนำชีวิตสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 เนื่องจากเป็นระดับชั้นที่มีภาวะการเสี่ยงต่อการเลือกทางเดินผิดพลาด ในการดำเนินชีวิต มากกว่าระดับชั้นปีอื่นๆ โดยได้กำหนดให้มีการเข้าค่ายอบรมธรรมะ ณ วัดศรีอุดมวงศ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ในระหว่างวันอังคารที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2558 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2558 ซึ่งในการอบรมครั้งนี้ วิทยาลัยเทคนิคเลยได้รับความเมตตาจาก ท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ ให้ใช้สถานที่ในการฝึกอบรม ตลอดทั้งพระวิทยากร ในการถ่ายทอดความรู้เรื่องของธรรมะ การฝึกภาคปฏิบัติ รวมทั้งอบรมสั่งสอนผู้เข้ารับการพัฒนาจิตตลอดระยะเวลาในการจัดกิจกรรมตามโครงการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเลย ท่านผู้อำนวยการทรงเดชล่าพันธ์ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการฝึกอบรมพัฒนาจิตตามโครงการอบรมจริยธรรมนำชีวิตประจำปีการศึกษา 2558 และกรุณากล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนที่เข้ารับการอบรมพัฒนาจิตในลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
กราบ นมัสการพระคุณเจ้า ท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์ ท่าน คณาจารย์ ครูบุคลากรทางการศึกษา จากวิทยาลัยเทคนิคเลย แล้วก็สวัสดี ลูกศิษย์ ผู้มีความตั้งอกตั้งใจ ที่จะมาปฏิบัติตน ที่อยู่หน้าที่นี้ ทุกคน ก่อนอื่น กระผมในนามตัวแทนของคณะครูบุคลากรทางการศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเลย ต้องขอกราบ ขอบพระคุณ ท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ ที่ท่านได้มีเมตตา กับลูกศิษย์ ของวิทยาลัยเทคนิคเลย มาโดยตลอด ถ้านับได้นี่ จะเกินกว่า10 ปีแล้ว ที่ท่าน ได้เมตตาลูกศิษย์ของวิทยาลัยเทคนิคเลย เป็นต้นมาผอ.มาอยู่ เป็นผู้บริหารที่วิทยาลัยเทคนิคเลยปีนี้เข้าปีที่3ท่านเองก็ได้เมตตาพวกเรามา ทุกๆปี วันนี้ผอ.เดินทางไปที่จังหวัดอุดร ตั้งแต่ตี 5 กว่าๆเพื่อไปร่วมประชุม คณะอนุกรรมการ ภาครัฐและเอกชน ของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ประกอบไปด้วย ประธานสภาอุตสาหกรรม ประธานหอการค้า ประธานอาชีวศึกษาจังหวัด ทั้ง 20 จังหวัด ประมาณ 80 คน มาร่วมประชุมที่จังหวัดอุดร หัวข้อที่คณะกรรมการ อนุกรรมการ ภาครัฐและเอกชนอาชีวศึกษามาพูดคุยกันในวันนี้ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ การพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษา ที่ รัฐบาล โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้ให้ความสำคัญ กับนักศึกษาอาชีวศึกษาเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ เราซึ่งเป็นนักศึกษาด้านอาชีวศึกษานี้ เป็นที่ยอมรับ และ เป็นความต้องการของ สถานประกอบการ เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าวันนี้ ประเทศไทย กำลังจะก้าวเข้าสู่ ประชาคมอาเซียน หรือที่เราได้ยินว่า AEC ซึ่งมี ประเทศที่เป็นสมาชิกนี่10 ประเทศ แล้วก็มีประเทศที่ เป็นประเทศที่พัฒนา ได้เข้ามาร่วม เป็นบวก3บวก6ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีนเกาหลี หรือประเทศอื่นๆที่เขา เจริญแล้ว กำลังเข้ามา มีบทบาทในการ ทำมาค้าขาย เพราะฉะนั้น วันนี้ ทางรัฐบาลเอง มีความตระหนักว่า จะทำอย่างไร ให้เยาวชน ที่กำลังเติบใหญ่ ในอนาคตเนี่ย เป็นผู้ที่มี สมรรถนะเป็นผู้ที่มี ทักษะ และสุดท้ายก็คือเป็นผู้ที่มีความสามารถ ในการแข่งขัน ในเรื่องของการทำมาหากิน ไม่เช่นนั้น ประเทศจะไปไม่รอด ดังนั้นวันนี้ ลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ เป็นทรัพยากรที่มีค่ายิ่ง ของประเทศชาติ อย่างไรก็ตาม คนเรานั้น เกิดมา มีกรรมเป็นของตนเอง แต่ละคน เป็นมนุษย์เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจเหมือนกันหมด แต่ที่มาของแต่ละคน ความพร้อม สภาพสังคมความเป็นอยู่ ของเรา ไม่เหมือนกัน ครูบาอาจารย์ ที่ดูแลพวกเรา ก็พยายามที่จะให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอด ท่านรองฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่า พวกเรานั้นเป็นนักศึกษา ในชั้น ปวช.2 ซึ่งเป็นกลุ่มที่ มีภาวะเสี่ยง ที่ท่านกล่าวเช่นนั้นก็เพราะว่า วันนี้ พวกเรา กำลังอยู่ระหว่างช่วงกึ่งกลางของหลักสูตร นะ ปีที่แล้วพวกเรามาอยู่ในระดับชั้นปวช.1 ก็ถือว่ามาใหม่ มีความตื่นเต้น ยังไม่รู้ ยังไม่คุ้นสถานที่ ก็จะเจียมตัว พอมาวันนี้ รู้สึกว่าจะคุ้นแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่เกรงกลัวอะไร ไม่ใส่ใจ หย่อนยานลงไปนิดหนึ่ง แต่พอไปปี3ทราบแล้วว่าตัวเองนั้นจะจบ มีเป้าหมายในชีวิตแล้ว ครูบาอาจารย์ก็ไม่ค่อยจะเป็นห่วง เพราะฉะนั้นที่ท่านรองฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา กล่าวไปข้างต้นว่า พวกเราอยู่ในระดับชั้นที่ มีความเสี่ยง ดังนั้นวิทยาลัยก็เลยจำเป็นจะต้องจัด กิจกรรมต่างๆให้กับพวกเรา อย่างไรก็ตาม วันนี้ ที่ลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆคน เป็นผู้ที่ มีความสมบูรณ์ มีความตั้งอกตั้งใจ จึงมีความสามารถ เข้ามาร่วม ทำกิจกรรมตามโครงการ ในครั้งนี้ได้ มิเช่นนั้นจะไม่มีโอกาสมานั่ง กระทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ ครู จึงอยากจะมาเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเรา ได้ตั้งอกตั้งใจ ได้ประพฤติปฏิบัติตน ในช่วง3 วัน 2 คืน ที่จะถึงนี้ ครูมีความมั่นใจในตัวพวกเรา อย่างไรก็ตาม อยากจะให้ลูกๆอยากจะให้พวกเรานั้น ได้มีความมุ่งมั่น โอกาสเช่นนี้ ในชีวิตของพวกเรานั้น มีไม่บ่อยครั้ง ลูกศิษย์ที่รักครับ ครู รวมทั้งครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ขอเป็นกำลังใจให้พวกเรา ได้ ร่วมกิจกรรม ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กับผม ในนามตัวแทนของ คณะครู คณาจารย์ รู้สึกซาบซึ้ง และขอกราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของพระคุณเจ้า ท่าน พระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ และท่านพระวิทยากรทุกรูป ที่ได้ มาให้การอบรม สั่งสอนบรรดา เยาวชน นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคเลย รวมทั้ง อนุญาตให้ใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อใช้ในการ ทำการฝึกอบรมตลอดระยะเวลาของการทำโครงการ ท้ายที่สุด ครู ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ ลูกศิษย์ทุกคน รวมทั้งคณะครู บุคลากรทางการศึกษาที่มาเป็นกำลังใจให้ ลูกศิษย์ในวันนี้ มีความสุข มีสติปัญญาที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง เพื่อร่วมกันพัฒนางานในหน้าที่ และ มีความเจริญก้าวหน้า ในสิ่งที่มุ่งหวัง ทุกประการตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกอบรมพัฒนาจิต ตามโครงการอบรมจริยธรรมนำชีวิต ประจำปีการศึกษา 2558 ภายใต้โครงการ 3D ณ บัดนี้ สวัสดี
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเลย ผู้อำนวยการทรงเดชล่าพันธ์ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมพัฒนาจิต ตามโครงการอบรมจริยธรรมนำชีวิต ประจำปีการศึกษา 2558 ในครั้งนี้ครับ